ครับผมเกียวครับ
ผมนีเจนครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้เรามาเล่นอะไรนะ eidolon
eidolon นะคราวนี้เราไปซื้อของซับมาเพิ่มนะ
ของผมก็จะเป็น
ใช่
นี่สีแดง
จริงๆก็ซื้อมากกว่าในรูปนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดแบบสีล้วนดูนะ
คุมธีมหน่อยเนาะวันนี้
ใช่คุณวันนี้มาแบบคุมธีมนะ
ก็จะเป็นของทางนู้นก็ทางนู้นก่อนเลย
ใช่ของผมก็นี่นะเป็น SD ม่วงกับชุดเสริมม่วงนะ
อือหือ
ก็ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นนี่ฮะดอฟนะ
ดรอปเนาะ
กับ โจอัน
เป็นอะไรอีศาสตร์กับโมสกเนี่ย
อีศบกับโมซาร์ทนะถ้าเป็นตัว
<laughs>
stand ในโดรอนของเขา
ของผมก็จะเป็น2อันก็จะเป็นสีแดงนะเป็นสีแดง2อันเนาะทั้ง expansion แล้วก็ทั้ง starter นะ
ใช่
ก็จะเป็นของ expansion ของผมก็จะเป็น Saldo แล้วก็จะเป็นในส่วนของนโปเลียนนะ
อ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวลองของเขาแล้วก็ ของตัว starter ก็เป็น วาก้าก็จะเป็นอะไรนะ
เจงกิสข่านหรือเปล่า
เจงกิสคานเนาะเพราะเขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาแว้นม้าอยู่เขาถือว่าเป็นม้าไง <laughs> ก็วันนี้เราสองคนก็จะมาเล่นด้วยการคุมธีมสีกัน
ใช่แบบว่าเล่นลองเล่นสีล้วนดูนะเดี๋ยวคลิปถัดๆไปเดี๋ยวเราก็จะผสมไปเรื่อยของเราละ
ใช่ อาจจะแบบว่าผสมเล่นตามรอเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะ
ใช่ก็หวังว่า Official จะเปิดเผยเนื้อเรื่องให้เรา นะเราก็จะ ทำตามเนื้อเรื่อง
ก็จริงๆหลังกล่องอะของ SD ไม่มีนะแต่ว่าของ Expansion นะมีรออยู่ของแต่ละสีนะแล้วก็มีค่อนข้างเชื่อมโยงกันระดับหนึ่งใครสงสัยก็ลองหาอ่านได้
ใช่แล้วเหมือนว่าทาง eidolon เขาจะมีเนื้อเรื่องแย้มมานิดนึงเนาะมี3สายใช่ไหมมี Guardian มี Ark แล้วก็มีนักวิจัยเนาะใช่ไหม
ใช่
ที่เป็น3 faction ในเรื่อง
ใช่
ก็นับว่าน่าสนใจทีเดียวนะโอเคนอกเรื่องมานานเรามาเริ่มกันเลย
โอเค
ซื้อ expansion เขาเราจะได้สุ่มหลังนะก็จะได้
ใช่ ถ้าชุดเสริมนะมันจะมีสุ่มข้างหลังก็จะเป็นพวก RGB ของ leader ตัวต่างๆนะแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไร
ซึ่งผมไม่มีตัวที่ใช้เล่นเลยนะ <laughs> เลยไม่ได้เอามา
ผมจำได้ว่าคุณสุ่มได้อาริชานะแต่คุณไม่เอามาอาริชามาเล่น
อันนี้ใช่ไม่ถึงเวลาเอาไว้คลิปถัดๆไปนะฮะโอเค
โอเค มากกว่าได้เลือกนะ
ได้พอเล่น12ใช่ไหมอันนี้16
12 เลือกเลยฮะ
ผมขอเริ่มก่อน
โอเค
ผมอีเทอร์1นะผม
เริ่มก่อน1นะเริ่มหลัง3
ใช่ผม <laughs> จำไว้
อืม
ผมไม่เปลี่ยนครับ
ผม เปลี่ยน2แล้วกันฮะ
โอเค
อืม มา
โอเค มาเข้า turn นะครับ จัวจัว ชาร์จ1 gauge เนาะแล้วก็ ชาร์จทรัพยากรแล้ว โอ้โห ผมจ่าย2นะครับ อีเทอร์เลย ลงอันนี้ พลแม่นปืนของเรา sniper นะครับ unit ยูอะไรเนี่ย The Assassin นะ แล้วก็ในสภาพนี้
ช่องกลางนะ
ช่องกลางใช่ กลางล่าง แล้วก็ผมก็ผ่านเลย
โอเคเข้า
โอเค
turn ผมนะ
อีเทอร์3ครับ
อ่ะผมชาร์จ1จากนั้นผมจ่าย3อีเทอร์เลยนะ
ครับ
อ่ะเซตเป็นใบนี้เป็น trig นะเป็นใบใหม่ของจูฮัน ก็ใบนี้จะอยู่บนสนามแล้วก็เมื่อเริ่ม end phase นะของใครก็ได้ถ้ามีการ์ดข้างใต้3ใบนะ trig จะทำงาน
แล้วที่เขาคือ
trig คือโจมตีด้วย6 attack บวก x นะ x ก็คือ cost ของการ์ดที่อยู่ข้างใต้ทั้งหมด
ก็คือถ้า trig ยิ่งมี cost สูงก็ยิ่งตีแรงใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่แล้วก็จะเป็นการตี piercing ด้วยนะทะลุ
ทะลุโอเคครับ
นะ จากนั้นผม จ่าย1นะ อ่ะเล่นใบนี้ คอเชตลิทึมนะ <laughs> พูดชื่อมา ใบนี้เป็น action attack นะผมเลือกโจมตี3ใส่เลนกลางเลยฮะ
สามไซเลนกลางเหรอ
แล้วก็ใบนี้นะหลังจากเล่นเสร็จจะสามารถนำไปไว้ใต้ trig บนสนามเราได้นะแทนการลงดอก
โอเคงั้นผมจ่าย2นะ2อีเทอร์เนาะใช้นี่ครับ shot in นะครับ5นะครับป้องกัน5
ป้องกัน5ก็ไม่เข้านะ
ไม่เข้าครับแต่ว่าเขาก็ได้ครับกลับไปที่ trig อยู่เนาะ
ใช่นี่ก็เข้าใต้
โอเค
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วผมผ่านนะ
อ่ะเข้า turn ครับจัว แล้วก็ ชาร์จ1นะครับอ่ะผมตีเลย2เลนกลาง
เลนกลางผมรับเลยฮะ
แล้วก็ผมจ่าย2นะครับ sniper ที่ช่องซ้าย ผมผ่านละ
โอเค เข้า turn ผมนะดอฮะ อ่ะผมชาร์จไปนี้ จากนั้นผม เซตจ่าย3นะ
เขามาอีกแล้ว
อีกใบหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> snipe คุณเยอะดีนี่
ใช่ผมแก๊ง sniper
ถ้างั้นผมจ่าย1นะ
บอลไปเริ่มอีกแล้วเหรอ
อ๋อนี่เหมือนเดิม <laughs> ผมโจมตี3ใส่เลนกลางเลย
ไม่กันแล้ว โอ
โอเค
เค
จากนั้นใบนี้กลับลงใต้ทิกผมเอาเป็นใต้ใบนี้
เหมือนม่วงที่เขาเสริมมานี่เขาการโจมตีเยอะขึ้นเนาะ
ใช่
โอเค
เพราะก่อนหน้านี้นี่เขาแทบจะไม่มีการตีเลยนะ
อือฮึ
อ่ะผมผ่านละ
เข้า turn ครับ ชาร์จเลย นะผม2ตีเลยช่องของเขาเลย2
ช่องนี้เลยนะ
ใช่
ผมรับเลยฮะรับจบ
ใจ3นะครับ ลงนี่ช้างที่ช่องกลาง ใบนี้บอกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
โอ้
Elite Fortress นะใบเนี้ยถ้าเกิดอีกฝั่งโจมตีต้องโจมตีตัวนี้เท่านั้น
ถ้าเลือกได้นะ
ถ้าเลือกได้นะอย่างถ้าเกิดว่าตัวไหน fix lane น่ะ ก็ fix ไป
ใช่
แล้วก็
ส่วนสไนนี่คือยิงตรงไหนก็ได้นะ
ใช่
โอเค
แล้วก็ ใจหนึ่งครับ Swift Assault เนาะ Attack Hero Success นะถ้าเกิด Attack Success อ่ะจะได้ฟื้นฟู Ether หนึ่ง
อ๋อช่องไหนฮะ
ช่องนี้ครับ จริงๆอ่ะช่องกลางก็ได้อย่าผมอยากตีช่องลง
อืม อ่ะผมจ่ายหนึ่งนะ
เขาไม่ยอม
ผมเล่นใบนี้รอบนี้เล่นแบบ defense นะ defense 3นะ
อ่าฮะไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ก็คือหักลบไม่เกิดอะไรขึ้นเล่นเสร็จนะไปใต้
โอเค
trig
โอ้ยไร้กาด <laughs> โอเคงั้นผมก็ผ่านเลย
โอเคเข้า turn ผม ชาร์จใบนี้ จากนั้นผมเอาใบนี้เลยจ่าย2นะ อ่ะ Link Rhythm นะ
เขาเล่นเพลงกันสดๆเลย
<laughs> ก็หลังเล่นการ์ดใบนี้นะจะเอาไปไว้ใต้ trig แทนลง drop
อืม
ก็จะมี Attack Defense แล้วก็ Strategy นะผมเป็น Attack ผมโดนบังคับตีตัวนี้นะก็ตรงนี้แหละ5ฮะ
ห้าใช่ไหม
ถ้า Attack Success นะผมฟื้นเลือด2
แล้วเขาก็จะไปลงในนั้นด้วย ตายก็ตายไป
<laughs> โอเคอันนี้เข้าข้างใต้ อ่ะจากนั้น skill ของฮีโร่นะผมใช้เลย rest จ่าย1นะ ผมจะเลือกย้ายการ์ดที่อยู่ใต้ trig ได้ไม่เกิน3ใบนะไปอีกที่หนึ่งได้ย้ายนี้
โอ้ my god
ลงตรงนี้
อืม
โอเคจากนั้นผมผ่านละ ใบนี้นะเมื่อเริ่ม end phase ของใครก็ได้นะถ้ามีการ์ดข้างใต้มัน3ใบหรือมากกว่า
อืม
ผลจะทำงานนะ โจมตีด้วย6บวก x x คือ cost นะก็5บวก6เป็น11 11 piercing ทะลุนะเอาเลนนี้
โอเค งั้นก็เข้ามา9เนาะ
โอเคไม่กันนะ
ใช่ไหม ไม่กันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค
โอเค จากนั้นผมผ่านแล้ว
เข้า turn ครับ2ใบ แล้วก็ วางดีไหมนะ
เมื่อกี้ผมเล่นใบ นี้ Attack Success เนาะต้องฟื้น2ด้วย
โอเค วางนี้แล้วกัน แล้วก็จ่าย2ครับ จ่าย2ลงนี้เลย มาเชลอาร์มนะฮะ
อ๋อ
ที่ช่องกลางตอนนี้จะบังคับตีได้เลนเดียว
ต้องลงเลสนะใช่ไหมไม่ผิด
ใช่ต้องลงเลสโทษ
เพราะแต่เขาเป็น5-1นะ
ใช่5-1นะฮะ จากนั้นนะครับไม่มีทางเลือกแล้วครับ วาก้านะครับจ่าย1นะครับตี2ครับ <laughs> เข้าตรงกลางเลย
อ๋อ เอากลางนะโอเครับนะ
<laughs> ใช่ ก็คือตัวนี้เนาะจ่าย1แล้วโจมตีด้วยแฮก2เนาะโอเค
เป็นลีดตัวเดียวนะที่ตีได้ตอนนี้
ใช่แล้ว จากนั้นผม ก็ขอผ่าน turn เลย
เข้า turn ผม ดอฮะ ชาร์จแล้วกันนะ <laughs> ที่อยู่ก็เปลี่ยนใจนะ อ่ะผมจ่าย2เล่นใบนี้ฮะ ใบนี้ condition นะ ก็คือเมื่อเริ่ม end phase ของใครก็ได้นะ มีการ์ดข้างใต้2ใบขึ้นไป ผลก็คือจั่วแล้วก็ฮิวตามจำนวนการ์ดข้างใต้แล้วก็จั่วเพิ่มอีกหนึ่ง
โอเค
โอเค จากนั้นผม จ่าย1นะ ผมเล่นในนี้Quiver Rhythm นี่พูดชื่อ <laughs> เพลงร้อนแรงนะ โจมตี Attack 3 หลังเล่นเสร็จนะ เอาลงใต้ trig ใบหนึ่ง
อือฮึ
ถ้า Attack Hero Success นะ ผมฟื้นเลือด2ผม3ไหนดีอะเอาหุ่นตัวนั้นเหรอ เขาน่าจะรักแหละเอาหุ่น
อ่ะรักก็รักอ่ะจ่ายสอง ชาร์จอินนะฮะ
5นะ
โอเค
โอเค เชอะผม ผ่านแล้วก็ได้
เข้า turn ครับจั่วสอง
ไอ้นี่เล่นเสร็จนะเข้าข้างใต้
อ่ะ ผมจั่วสองนะ อืม ชาร์จหรือไม่ชาร์จดีต้องชาร์จแหละเพราะว่ามือไม่มีอะไรเล่นละ โอเคผมใช้ความสามารถซาวโดเนาะ จะจ่ายหนึ่ง ให้อาร์มตีได้แล้วก็ตี piercing ด้วย ห้าครับตีช่องกลางเลย
ผมจ่าย3นะ อันนี้ Brave หรือเปล่านะ Brave Rhythm
อือฮึ
ก็กัน8นะ หลังเล่นเสร็จก็ไว้ใต้ trig เหมือนเดิม ถ้าการ success นะ ฟื้นฟู1อีเทอร์นะ ฟื้นฟูทำไม
ไม่มีอะไรใช่ไหม
<laughs> ผมไม่มีมือแล้วอะ นี่ถ้าไปผสมสีที่มันช่วยจั่วนี่น่าจะโอเคนะ
ใช่จากนั้นผมใช้ความสามารถวาก้าเลย จ่ายหนึ่ง จ่ายตัวนี้แล้วกันจ่ายหนึ่งนะครับไม่ต่างกันเลยโจมตีสองกับช่องกลาง
ผมรับเลยฮะ
โอเคงั้นผมก็ผ่านเลย
โอเค เข้า turn ผมนะ โอ้ ชาร์จไปนี้ แล้วก็นี่นะ skill จั่วจ่าย1ย้ายฮะ
ฉันเห็นอะไร
อย่างน้อยผมขอจั่วเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ย้ายมาตรงนี้ จากนั้น ผมจ่าย2นะ
จ่ายสองเลยเหรอ
ใช่ อ่ะ เซตใบนี้เป็น trig ก็ถ้าผมได้รับความเสียหายจากการโจมตีโดยที่ผมไม่กันเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ผมจั่ว1ฮิว5
โอเคเขาไม่กันแน่นอนรอบหน้า
ใช่ ไม่มีมือ โอเค จบ turn นะ เมื่อเริ่ม end phase นะ มี2ใบขึ้นไป จั่วแล้วก็ฟื้นฟูตามจำนวนการ์ดที่อยู่ข้างใต้นะ ก็ฮิว 2จั่ว 2 แล้วก็จั่วเพิ่มอีก1
แล้วก็จั่ว สามสองบวกหนึ่ง โอเค
โอเค นี่ก็ระเบิดทั้งหมด ผ่านแล้ว
เข้า turn ครับสองแล้วก็ อ่ะ ผมใช้ความสามารถของ อันนี้ซาวโดแล้วกัน จ่ายหนึ่งนะอันนี้ตีได้อ่ะห้าตีเลย piercing ด้วย ไม่มีอะไรให้ piercing ตีห้าเลย
เล่นไหนครับ
เลนกลางครับ
5อันนี้เกิดนะ จั่ว1ฮิวคืน5
แล้วก็วาก้านะครับ อ่ะ จ่ายหนึ่งเนาะตีสอง
เซาซียังเลย
แล้วก็ จ่ายสามครับ ลงนี่
โอ้ช้างอีกแล้ว
ช้างอีกตัวนะฮะ จากนั้นก็ผ่าน turn เลย
โอเคเข้า turn ผมนะ อ่ะชาร์จไว้นี้ โอเคผม หาวิธีเพิ่มมือผมได้ละจ่าย3นะ อ่ะตั้งเป็นใบนี้ เป็น trig
อันนี้ทำอะไรได้นะ
อันนี้คือเมื่ออีกฝั่งนะชาร์จทรัพยากรแล้วมีมากกว่าทางผมอ่ะ2ใบขึ้นไปผมจะจั่ว4เอามือ2ใบไปชาร์จ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าคุณอยากสร้างเลือดให้ผมนะผมจะบังคับคุณจ่าย1นะ เซตตัวนี้อันนี้เป็น unit เป็น unit นะ เป็น static ตีไม่ได้เมื่อถูกทำลายนะใช้งาน trigger ของบนสนามเรา1ใบ
อืม
ตัวนี้เขาตีได้เลนเดียวใช่ไหมถ้าคุณตีเนี่ยผมก็จะได้ละ
ใช่ อืม
ผมผ่านเลยนี่แหละแผนการนั้นชั่วร้าย
เข้า turn ผมนะจัว ถ้าเกิดเซตแล้วมีมากกว่าจะได้เลยใช่ไหม
ชาร์จแล้วมีมากกว่า2
ชาร์จโอ้ยังไม่มากกว่าแฮะเสียดายจัง
ใช่
อ่ะชาร์จ
แต่ถ้าคุณทำลายผมก็เอาเลย ไม่สนเงื่อนไขด้วย
เฮ้ยเอาเลยตีหนึ่งครับ
เขาไม่ใช้อันนั้นด้วยฮะ
<laughs>
เขาอยากเข้าหน้าแห่ๆเลยเหรอ
เอาเลย
มาปล่อยก็ได้ <laughs> ใบนี้นะถูกทำลายนะใช้งาน
ครับ
trigger ใบหนึ่งบนบอร์ดใช้ใบนี้
อือหือ
ก็จั่ว4เอาการ์ดบนมือ2ใบไปชาร์จ
ในเมื่อกันไม่ได้ก็เอาให้มันเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่แล้ว อ่ะผมชาร์จใบนี้ อ่ะใบนี้ โอเค2ใบนี้ก็ลง drop
โอเคผมซาโดเนาะใจหนึ่งอันนี้ตีได้อ่ะห้าเข้าหน้าเลย
ไม่เข้าหรอกฮะจ่าย3อ่ะผมเล่นไปไว้ใต้ trig แล้วก็การ์ด8ฮะการ์ด success
อืม
ฟื้นอีเทอร์1
อ่ะผมใจอีกหนึ่ง reserve battery นะพลังก็ถ้าเกิดมี arm อยู่บนสนามบวกอีกสองเนาะก็เป็นสี่เข้าหน้าเลยช่องกลาง
โอเค ก็ได้เซาซีจริง
สี่
<laughs> เซาซีจริงรับก็ได้
อืม จากนั้นนะผมจ่ายอีกสอง ลงครับ sniper ช่องนี้ แล้วก็ผ่านเลย
สมเป็นสีแดงนี่นะ unit
เขาจะ
wave เยอะจัง
wave เยอะใช่ unit เขาเยอะ
เข้า turn นะ draw
เน้นแบบสร้างตัวตนไง
อ่ะผมชาร์จ จากนั้นผมจ่ายเลยนะ อ่ะผมไล่ไปนี้ เมื่อเล่นไว้ใต้ trig นะโจมตี3ผมต้องตีตัวนี้ก่อนเนาะเขาบังคับอ่ะตี3
ใช่ อันนี้เหลือ2นะ
อ๋อโอเค จากนั้นผมจ่ายอีก1นะ อ่ะ ตี3เหมือนเดิมฮะ
ตี3ตี 4ตี 5
อันนี้เป็น Attack Hero Success นะแต่ว่าอันนี้เป็น unit ก็เลยไม่มีอะไร
จะตี3มาใช่ไหม
ดึกมากนะตี 3
ถ้างั้นจ่าย1ครับ reserve battery ครับป้องกัน3อะ
โอ้
เพราะมี arm เนาะมันบวก defense อีก2 ใช่
บวก 2 ไม่เป็นไรฮะผมเซาซี เอาอีกรอบหนึ่งฮะ
เซาซีจริง
<laughs> ตี3
ไปก็ได้
ผมเป็นพวกขี้ตื้อไงคุณไม่รู้เหรอ อ่ะผมหยิบ ulti ของตัวนี้ได้ละ ถ้าแควของเขาคือมี trig ชื่อไม่ซ้ำกัน4ใบเป็นอย่างน้อยนะ
ครับ
ขึ้นมือเลยขึ้นไว้ก่อน อุ่นใจผมจบ turn เลยนะใบนี้เมื่อเริ่ม end phase นะมีการ์ดข้างใต้3หรือมากกว่านะ
อือฮึ
ทำงาน ก็6บวก6เป็น12 12แบบตีทะลุผมเอาตรงนี้เลย
เข้า11เลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฮ้ย
<laughs> คุณรับจบเลย ไม่คิดจะกันเลย
ไม่มีอะไรกันทั้งนั้น
<laughs> โอเคผมผ่านเลย
โอเค เข้า turn ผมใช่ ตอนนี้ผมเลือดต่ำกว่า10แล้วเนาะแล้วก็มี arm ใน drop 4ใบขึ้นไปนะ นี่
โอเค
ผมเอา ราแกรส arm ขึ้นได้
โอเค
โอเคเข้า turn ผมนะครับจั่ว2ใบ ไม่ได้ใช้เลยนะชาร์จ <laughs> จากนั้นผมจ่ายนะครับจ่าย2ครับใช้เลยราแกรส arm เนาะเขาบอกว่าเอาการ์ดที่อยู่ใน arm จากใน drop ลงสนาม1ใบนะในสภาพ active แล้วก็ขึ้นมือ1ใบ ผมเอา
เขาใช้ ulti ของเขาแล้วนะ
อันนี้ขึ้นมือใช่ อันนี้กลับไปคว่ำเนาะแล้วก็ text enter นะครับยิง2
โอเค รับเลย
แล้วก็ใช้ความสามารถของ Saldo เนาะ จ่าย1เนี่ยไม่ได้ใช้ <laughs> ทำให้ arm ตีได้ตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ตี4ครับแล้วก็ยิงอีก2
ปกติพวกอาร์มนี่ต้องจ่าย1เพื่อตีเนาะ
ใช่ อันนี้ยิง2ไปละตีอีก4จะกันไหม
ผมรับก็ได้ เซาซีจัง
ดีเจนรู้ไหมว่าความจนมันน่ากลัวอ่ะ2ตี
<laughs> ผมรับ
<laughs> ผ่านละ
อ่ะไอ้นี่นะ ให้แควมันคือ HP เราไม่เกิน10ได้ขึ้นมือละ
นี่ผมกลับไปตั้ง
โอเคผมก็จะบุกสุดแล้วเหมือนกันพอเทิร์น ใบนี้ไม่น่าได้ใช้ชาร์จเลยอ่ะผมใช้มั่งฮะ Fiction to Reality นะจ่าย3นะ
อือหือ
ก็ผมจะเลือก remove trig กี่ใบก็ได้นะใน drop แล้วก็โจมตีด้วย X attack X คือ trig ที่ถูก remove ที่ชื่อต่างกันนะ
เป็น cost หรือว่าเป็น ใบละใช่ไหม
เป็นใบละ2นะ
อ๋อ
trig ชื่อต่าง ก็ remove trig ชื่อต่าง7ใบนะ โจมตีด้วย14 attack ใส่ช่องนี้ฮะ
ความจนมันน่ากลัวครับผมไม่มีการกันเลย <laughs> โดนเลย
อ๋อไม่มี defense เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันแล้วแต่มือจริงๆถ้าเกิดมือเป็น
ใช่
defense สักใบอย่างใบนี้กับอะไรนะ สมมติเป็นใบนี้กับใบ ไหนดี
อีกสักใบอะไรก็ได้
อีกสักใบอ่ะ ใบนี้ก็ได้อ่ะสมมติเป็นแค่เนี้ยก็รอดละ
ใช่จริงๆแค่ใบนี้ใบเดียวยังรอดเลย
ใช่เพราะว่าความจนมันน่ากลัวนะผมไม่ได้จั่วอะไรเลยไง
แล้วถ้าคุณรอดอ่ะผมเลือด10นี่ผมอาจจะตายแทนก็ได้เพราะว่า
4 5 6 7 8 9 10
ใช่ ถือว่าเป็น turn ที่วัดกันระดับหนึ่งนะ
ใช่เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรละ
ถ้าเกิดว่าเขากันอันนี้ได้อะผมเหลืออีก2 mana ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเอาไว้กันก็คงไม่รอด
<laughs> ประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นสี
เอ้ยก็ได้อยู่2ใบนี้กันได้
กันได้กันได้กันได้แต่ว่ามันต้องลุ้นอีก turn สอง turn
ใช่
ก็ประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้นะถ้าเป็นสีล้วนลูกเล่นมันจะอ่านทางง่ายหน่อย
แล้วมันก็จะน้อยหน่อยเท่าที่ดูนะ
ใช่ แต่ว่าการเล่นของสีล้วนผมส่วนตัวแล้วคิดว่า
สีล้วน
มันไม่ได้ต้องคิด combo อะไรมากเท่าไหร่
ใช่แต่ด้วยการ์ดที่มีตอนนี้ผมว่ามันก็ยังน้อยอยู่นะถ้าเกิดเล่นสีล้วนแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้เนาะ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าสีล้วนเหมาะกับคนเพิ่งเริ่มเนาะเพราะว่ามันไม่ต้อง แบบว่าปวดหัวเราจะใส่นั่นดีไหมนี่ดีไหม
ถ้าสีล้วนตอนนี้
เราใส่แต่สีของเราเลย
อาจจะแนะนำสีเขียวก็ได้เพราะเขาจั่วเยอะสีเขียวหรือสีฟ้าอย่างเงี้ยเขาจั่วเยอะเขาจะมีโอกาสได้การ์ดที่แบบว่าเอามาเล่นไม่มากกว่าอย่างผมแดงเนี่ย
ใช่
ไม่มีจั่วเลยแล้วก็นี่ผมก็ไม่ได้เอาจั่วเอากันอย่างเดียวเพราะถ้าเกิดไม่กันครั้งแรกผมแตกไปตั้งแต่ 2-3 เทือนแล้ว
ใช่
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะ
ก็เป็นไงบ้างถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์ให้หน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับกด
ใช่
Subscribe กำลังใจให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้งการ battle แล้วก็ MT Talk นะ
นะแล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
ใช่แต่สำหรับ eidolon นี้รอบต่อไปเราน่าจะเป็นผสมสีแล้ว
ใช่เพราะ
ใช่
เราก็อัดอั้นนะตอน test ก่อนที่มาจะออกก็อัดอั้นมากเลยนะตอนนี้ <laughs> โอเคก็ยังไงก็เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ